สวัสดีค่ะพบกับพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะและหนังในวันนี้นะคะที่พี่นุ้ยจะมาพูดถึงมีชื่อว่า amateur คำคำนี้นะคะอ่านว่า amateur แปลว่ามือสมัครเล่นหรือในชื่อภาษาไทยก็คือร้ายสมัครเล่นนั่นเองค่ะตรงข้ามกับคำว่ามืออาชีพซึ่งก็คือ professional professional นะคะก็ถามว่าทำไมต้องเป็นร้ายสมัครเล่นทำไมเป็นมือสมัครเล่นนะคะก็เพราะว่าพระเอกเนี่ยนะคะเขาจำเป็นต้องมาร้ายค่ะเขาจำเป็นต้องมาแก้แค้นเพราะว่าภรรยาของเขานะคะถูกโจรถูกผู้ร้ายเนี่ยฆ่าค่ะดังนั้นเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของพระเอกนะคะที่จะต้องแบบเขาไม่ได้เป็นนักฆ่ามืออาชีพแต่เขาต้องมาฆ่าเพื่อที่จะแก้แค้นหนังเรื่องนี้นะคะเป็นหนังแนว action ที่หลายๆคนเนี่ยชมว่าดีมากสนุกมากสำหรับพี่นุ้ยนะคะก็ถือว่าโอเคดูได้ดูสนุกดูเพลินนะคะแล้วก็แบบตื่นเต้นลุ้นไปด้วยนะคะถ้าเกิดใครนะคะชอบหนังเรื่องแบบที่มันอยู่ในแนวของ action นะคะห้ามพลาดเลยสำหรับเรื่องนี้นะคะ amateur ร้ายสมัครเล่นค่ะแล้วพบกับพี่นุ้ยได้ใหม่นะคะในอังกฤษติดหนังที่นุ้ย English NUI English ค่ะสวัสดีค่ะ